หลังจากที่ในตอนที่แล้วเราได้มาถึงเขตของผองสรรพสิ่งแห่งนี้ แล้วก็ได้เข้ามาที่เขตที่อยู่อาศัยของคนเนาะ เราก็มาสอบถามข้อมูลจากน้องสองคนนี้ก็คือน้องเด็กผู้ชายที่ชื่อดัตเซ่หรือว่าดัตส์แล้วก็เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่า Duniya ซึ่งเราก็ถามว่าพอจะรู้ไหมว่าการที่เราจะขึ้นไปบนภูเขาไฟเนี่ยจะขึ้นไปยังไง น้องเด็กผู้ชายดัสเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปตามหาเบาะแสที่โบราณสถานเทฟริก เพราะว่าเขามีลุงหรืออาของเขาคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อคีโมสีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วเขาอยู่แถวๆนั้นสามารถไปถามหาได้ ในขณะที่ทางฝั่งของน้อง Duniya เนี่ยเขาบอกว่าให้เราอ่ะไปหาเบาะแสที่สถานที่ขุดค้น ซึ่ง ลุงโปโซ Mposo ประมาณนี้เขียนอย่างเงี้ยมาโปโซเขาอยู่ตรงนั้น ก็มีความรู้ด้านพวกโบราณคดีเกี่ยวกับพวกแบบการสำรวจอะไรอย่างเงี้ยน่าจะให้คำตอบได้ว่าขึ้นไปบนภูเขาไฟได้ยังไงบ้างตามนั้น เพราะงั้นเดี๋ยวใน part นี้เดี๋ยวเราจะไล่ตามลำดับไป อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะไปทั้งสองที่นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปทั้งสองที่แต่ว่ายังไงก็ part ละที่กันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพอไปครบ2ที่แล้วเดี๋ยวผมค่อยขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟอีกทีหนึ่งเพื่อทำ quest ต่อเนาะโอเคตามนั้น เพราะงั้นก่อนที่เราจะไปยังสถานที่ขุดค้นมาครับซูมหน้าแม่เสือสาวคนสวยของผมคนนี้ แล้วเราก็ไป ดู intro กันก่อนตามธรรมเนียม
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to
โอเค พอดู intro กันเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรา warp ไปกันเลยนี่มันจะ mark ไว้ให้แล้ว อันเนี้ยคือสถานเขาเรียกนะโบราณสถานเทฟริกอยู่ตรงนี้ข้างบนนี่นะ แต่ว่าเราจะยังไม่ไปใน part นี้ เราจะไปข้างล่างนี้ก่อนครับ ก็คือ จุดขุดค้นจุดขุดเจาะ ที่เขาบอก ใช้คำว่าสถานที่ขุดค้นเนาะโอเค พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ เราเดินมาแถวๆนี้ เราเจอกับคนเนี่ย NPC คนเนี้ยที่เขาชื่อยังไม่ขึ้นตอนแรกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครจะเป็นเครื่องหมาย question mark อย่างนี้ก่อน พอเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กดคุย มันไม่กระชากนะ ต้องกดคุยเอง เฮ้ย ก้อนหินพวกนี้ แต่ละวันจะตกลงมาเยอะเหลือเกินน่ะ ช่วงปะทุนี่มันสุดๆไปเลยจริงๆ ไงสวัสดี อ๋อ ไม่ค่อยได้เห็นคนหน้าตาแบบนี้เลยนะ ว่า <coughs> ทำไมถึงมี เทเพลลี่ซอรัสตัวน้อยอยู่ด้วยล่ะเนี่ย หรือว่าพวกเธอคือคนของบุตรแห่งเสียงสะท้อนเหรอ แต่ว่าไม่คิดเลยว่า <coughs> ตอนนี้คนของบุตรแห่งเสียงสะท้อนจะทันสมัยขนาดนี้แล้วนะ ใส่เสื้อผ้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแถมยังมีสัตว์เลี้ยงที่บินได้ด้วยอ่ะเหมือนเขาไม่รู้จักเราเนี่ยถ้าพูดแบบเนี้ย นี่ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ นี่ไม่รู้จักว่าเราจริงปะเนี่ยกูออกจะดังอ่ะ ทันสมัยใช่ไหมล่ะ ไอ้มอนเป็นสัตว์เลี้ยงกูเองอ่ะ คล้ายๆกับหมาชิวาว่าอะไรแบบนั้นน่ะ พ่อมึงอ่ะ นี่เธอจะภูมิใจอะไรนักหนาเนี่ย รีบปฏิเสธแล้วนี่ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิ อ๋อ <coughs> คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ชิวาว่านะ ไม่ใช่ชิวาว่า แต่ว่าเป็นปักแม่มึงอ่ะ อีกอย่างพวกเราก็ไม่ใช่คนของเผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อนด้วยนะ เป็นคนทุกที่อ่ะ อ้าว แล้วงั้น <coughs> เทเพลลี่ซารัสวัยยาวตัวนี้มันยังไงล่ะเนี่ยฮะ คือเราเจอกันระหว่างทางน่ะ แสดงว่าเขาไม่รู้จักเราจริงๆครับ คือถ้าแบบ ปฏิสัมพันธ์สนทนากันนานขนาดนี้แล้วยังนึกไม่ออกว่ากูเป็นใคร คือมึงไม่รู้จักกูแล้วล่ะ นี่ฉันชื่อไปมอน แล้วก็เนี่ยคือ CDN แล้วก็อันนี้กราดอนนะ พวกเราเป็นนักผจญภัยกำลังหาวิธีเข้าไปในภูเขาไฟ เรามาที่นี่เพื่อตามหาคนที่ชื่อคุณปู่โฟโซ เห็นว่าเขาจะมาลาดตระเวนที่นี่ทุกวันน่ะไอ้เหี้ยคุณปู่เลยเหรอไอ้สัส คุณรู้จักกับคุณ จะพูดยังไงดีนะ คุณปู่โปโซผู้ว่างงานไหมอ่ะ อ๋อ <coughs> ว่างงานพ่อ <coughs> เจ้าเด็กดัสคนนั้นคงจะบอกเธอมาสินะ คือฉันเนี่ยแหละ คุณปู่โปโซผู้ว่างงาน พวกเธอเรียกฉันว่าโปโซเฉยๆก็ได้ เอ๊ะ แต่ว่าคุณปู่ โปโซเหรอ ใช่แล้ว ดัสกับเด็กๆในเผ่าส่วนใหญ่ต้องเรียกฉันว่าคุณปู่น่ะ <coughs> เรื่องนี้ต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ เมื่อนานแสนนานมาแล้วไอ้เฮียแม่งพูดเหมือนเด็กเลยสัสปู่ทวดของฉันเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในรุ่น และปู่ของฉันก็เป็นคนที่อาศัยเอ้ยไม่ใช่เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในรุ่นเหมือนกัน ส่วนพ่อของฉันแล้วก็พ่อของพ่อแล้วก็พ่อของพ่อของพ่อของพ่อฉัน อันนี้กูเติมเอง เอาเป็นว่า พวกเขาต้องเรียกฉันว่าคุณปู่นั่นแหละ ที่แท้เธอก็ได้ยินข้อมูลมาจากพวกดัตสินะ นักผจญภัยที่อยากเข้าไปในภูเขาไฟงั้นสิ วิธีเข้าไปในภูเขาไฟ โอ้ยเหี้ยขันคอเหี้ยผายเลยเขม่าแม่งเยอะ ฉันไม่ได้พูดเพื่อให้ขู่ให้กลัวนะ แต่ภูเขาไฟใหญ่ทนลานไม่ได้เข้าไปง่ายขนาดนั้นหรอกโอ๊ย <coughs> ไอ้สัตว์ PM 2.5 ถ้าไม่ระวังแล้วก็ไม่แน่อาจจะถูกไอร้อนเผาไหม้หลอดลมได้เลยนะ แบบ ไอที่กูเป็นอยู่ตอนนี้ไอร้อนหรือฝุ่นก็ไม่รู้ <coughs> แบบนั้นก็ต้องเจ็บป่วยไปตลอดชีวิตเลยละ น่ากลัวจังอ่ะ โหคุณรู้ได้ไงว่ามีอันตรายแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะหรือว่าคุณเคยเห็นคนที่ป่วยเพราะโรคนี้มาก่อนเหรอ อ๋อ <coughs> น่าจะกูเองนี่แหละ อ๋อชัดเจนเลยประสบการณ์ตรงสินะ คนคนนั้นก็อยู่ข้างหน้าเราในแหละไอมอน อ๋อ ก็ฉันไม่รู้นี่นะ ไม่เป็นไร <coughs> ฉันเคยพยายามเข้าไปในภูเขาไฟมาแล้วเพราะงั้น <coughs> มันอันตรายมากจริงๆนะโอ้ยเฮียเอ้ยยิ่งพูดยิ่งเจ็บคอ แต่ว่าที่พวกเธอจะเข้าไปในภูเขาไฟก็คงจะเกี่ยวกับเจ้าตัวเล็กนี่สินะ <coughs> ดูเหมือน มันจะยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ มันก็มีซาเรียนแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะพวกมันมักจะไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ราวกับถูกเรียกร้องตั้งแต่ยังไม่โตเต็มวัย แต่ก็มีพวกมันมากมายที่ไม่มีผู้กล้าเป็นเพื่อนร่วมทางและแน่นอนว่าไม่มีซาเรียนที่เต็มใจจะร่วมทางไปด้วย หลังจากเข้าไปในภูเขาไฟพวกมันก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย <coughs> นี่เป็นเส้นทางที่อันตรายนะ CDN ไปมอน <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราอ่ะเคยไปที่ที่อันตรายกันมาตั้งเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ CDN กูไปมาแล้วตั้ง6เมืองถ้าไม่ใช่เรื่องอันตรายเนี่ยกูไม่ไปหรอกมันไม่ท้าทายไม่เร้าใจไงล่ะ อีกอย่างเฮียมอนตัวน้อยเนี่ยยืนหยัดต่อหน้ากำแพงสุดอันตรายเลยนะเฮียกูไม่ชมมึงหรอกกูชมตัวเอง <coughs> เป็นคนที่กล้าหาญจริงๆนะ ซาเรียนที่มีตราสัญลักษณ์บนหัวงั้นเหรอเนี่ย เมื่อ10 กว่าปีก่อนก็มีทาทันกาซารัสตัวน้อยแบบนี้อยู่ในเผ่าเหมือนกัน ปกติมันก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับคนในเผ่าหรือทาทันกาซารัสตัวอื่นๆเท่าไหร่เลย <coughs> อาจจะเป็นเพราะพวกที่เก็บตัวมักจะมารวมตัวกันเองเพราะงั้นในตอนนั้นความสัมพันธ์ของฉันกับมัน <coughs> ก็ถือว่าพอได้อยู่แหละพอได้อยู่อะ แต่สุดท้ายมันก็เข้าไปในภูเขาไฟแล้วก็ <coughs> ก่อนจะเข้าไปในภูเขาไฟมันเคยมาหาฉันครั้งหนึ่งบางทีมันอาจจะคาดหวังให้ฉันไปกับมันก็ได้ แต่ฉันก็ ไม่ได้ไปอะนะ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ไปล่ะ ไม่รู้สิ ตอนนั้นฉันคง กลัวละมั้ง บางทีตอนนั้นฉันอาจจะไม่รู้ว่าเพื่อนคนหนึ่งน่ะสำคัญขนาดไหน ต่อมาตอนที่ก่อตั้งทีมสำรวจที่จะเข้าไปในภูเขาไฟ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรู้สึกผิด หรืออยากจะพิสูจน์ตัวเองต่อหน้ามัน ที่ยังไม่รู้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ฉันก็เลยเข้าร่วมทีมสำรวจ แต่กลับไม่เจอมันเลย แถมยัง <coughs> ไอขอกขอกแขกกลับมาแบบเนี้ย หลังจากนั้นน่ะ ฉันก็ ไอไม่หยุดเลย เฮ้ย ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย <coughs> พูดปุ๊บไอปั๊บ ไม่ได้หินที่ตกลงมาจากโบราณสถานพวกเนี้ย ฉันก็ยังจัดการเองไม่ได้เลย ข้างในนั้นน่ะ มันอันตรายมาก แต่พวกเธอก็ยังอยากที่จะไปที่ภูเขาไฟงั้นเหรอ ใช่ พวกเราจะไป <coughs> แววตาไม่เลวเลยนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงปะทุ <coughs> ยิ่งกระแสพลังย่ำแย่ ภูเขาไฟก็จะปะทุบ่อยมากขึ้น แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เข้าไปในภูเขาไฟได้ง่ายที่สุดเช่นกันนะ ฉันจะบอกวิธีเข้าไปในภูเขาไฟให้ก็ได้นะ แต่ว่าก่อนอื่นช่วยแสดงพลังของพวกเธอให้ฉันดูหน่อยสิ <coughs> นี่ กำจัดหินที่ภูเขาไฟปะทุออกมาทั่วโบราณสถาน แล้วก็บริเวณรอบๆพวกนี้ซะ แสดงพลังอะไรก่อนน่ะ ที่จริงก็แค่จะให้พวกเราช่วยทำงานกระจุกกระจิกต่างหากส่วนตัวเองก็ยืนอู้ใช่ไหมล่ะฮะ <coughs> จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ก็ต้องจริงใจหน่อยสิ อีกอย่างก็เหมือนกับคำขวัญของผอสรรพสิ่งที่ว่า คนที่ยกหินไม่ได้ แล้วจะยกภูเขาไฟได้ยังไง <coughs> ขอฉันดูฝีมือของพวกเธอหน่อยเถอะนะ เอาไปว่ากูขอร้องกันแล้วกันนะช่วยงานกูหน่อย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ quest โลกย่อย1ใน2ที่จะเป็นหนทางนำเราขึ้นไปสู่ยอดภูเขาไฟ ซึ่งเป็น quest โลกย่อยที่ชื่อว่า หินที่แตกสลายและอดีตที่ผ่านมา ให้เรากำจัดหินกระแทก ไม่รู้ว่าในโบราณสถานที่ทรุดโทรมนี้ จะมีเบาะแสเกี่ยวกับวิธีเข้าไปภูเขาไฟใหญ่ทอลาหรือเปล่านะ โอเค ผมไม่ mark quest นะ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันให้ทำอะไร เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะคุยเก็บ dialogue กับคุณ Mposo ก่อน
あっちゃー、ベランダ。
<coughs> ทุกครั้งที่ถึงช่วงปะทุ ภูเขาไฟก็จะตื่นตัวมากกว่าเดิม และหินพวกนี้ก็สร้างความเสียหายให้โบราณสถานมากเลยละ เป็นไงบ้าง พวกเธอ <coughs> กำจัดก้อนหินพวกนั้นหมดแล้วเหรอ อ๋อ กูแค่มาฟังมึงไออ่ะ ไอพอมึงไอสัตว์ I love you เหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่ฮาดิ โอเค เพราะงั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเห็นหินรอบๆนี่ไหม เดี๋ยวเราต้องถ่ายให้หมดเลย จะใช้เอียนซานก็ได้ ใครที่กดวาเลซ่ามาจะใช้วาเลซ่าก็ได้ หรือถ้าไม่มีทั้งสองตัวเลย คุณก็สามารถใช้น้อง ทาทันก้าตรงนี้ได้ นี่อย่างงี้ อ๋อ กดผิด ตะกี้มีอะไรให้ตรวจสอบ อ๋อ กล่องเงิน อ่ะ แล้วก็มันจะมีพวกกล่องเงินพวกอะไรอยู่ตามตรงนี้ด้วย แบบถ้าเราพังหินไปเรื่อยแล้วเจอของดีก็ ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง ลองขุดไปเรื่อยๆครับยังไงเราต้องทำลายหินให้หมดอยู่แล้ว นี่ ไม่รู้ว่าเก็บอะไรมาบ้างระหว่างทาง นี่พังแม่งให้หมดเลยแล้วก็เวลาเราเจอจารึกเรืองแสงอันเนี้ย ให้เรากดสัมผัสด้วย มีลวดลายสีทองเยอะแยะเลยกราดอนแกอยากจะสัมผัสมันเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ยมึงผุดขึ้นมาได้ไงอะ Fluid Avatar of Lava หัวใจหินพาดีลุกโชนเอ้ย เหี้ย ชอบท่านี้ไง นี่ลุกโชนไอ้สัตว์หัวใจหินผ้าที่ลุกโชน อ่ะไป สัมผัสจารึกครับ คือพังหินเสร็จแล้วต้องสัมผัสด้วยนะไม่งั้น quest ไม่ผ่านนะต้องกดติ๊กไอ้พวกนี้ไปด้วยเพื่อให้มันกลับไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ไอ้เหี้ยแล้วกูชนแม่งไอ้สัตว์เหี้ยนกอ้วน นี่กูชนในนกอ้วนนี่ชน เฮ้ยตรงนี้มีป้ายด้วยเว้ย ประกาศคำเตือน อ่ะที่อ่านไม่ออก ลืมไป <coughs> อยู่ในร่างซาเลียน เนื่องจากภูเขาไฟอยู่ในช่วงปะทุอย่างต่อเนื่องสถานที่ขุดค้นสถานแห่งเดนลับจึงปิดไม่ให้เข้าชมชั่วคราว อ๋อ เข้าใจแล้วคือตอนแรกมันก็คงเปิดให้ทำอะไรอยู่สักอย่างแหละแต่ว่าเพราะมันมีเหตุนี้มันก็เลยปิดภูเขาไฟมันปะทุไม่หยุดเลยอ่ะนี่จารึกอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะตะกี้ผมกดมือไวไปหน่อยมือไวไปหน่อยแต่ว่าอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ อ่ะครบแล้ว นี่ครบเรียบร้อย พอเราจริงๆเหมือนไม่ต้องทำลายหินทุกก้อนก็ได้มั้งเนี่ยข้างหน้ายังเห็นอยู่เลยเห็นไหมข้างหน้ามันยังมีเหลืออยู่ตรงนั้นก้อนหนึ่งเลยแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะเงื่อนไขในการผ่าน quest อ่ะมันอาจจะไม่ได้ให้ทำลายหินทุกก้อนก็ได้มั้ง เอ๊ะไม่สิแป๊บนึงนะ หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคตามนั้นแหละคือพอไอ้ผนึกตรงเนี้ยมันเปิดปุ๊บอะเราสามารถคุยกับเขาเพื่อจบ quest ได้เลยอ่ะโอเคตามนี้ก็เอาง่ายๆก็คือเราจะเหลือหินไว้บ้างก็ได้ถ้าหากว่าเราทำลายหินไปแบบสุ่มๆอ่ะหรือถ้าใครที่ดู spoil มาแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นก้อนไหนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรา กดสัมผัสจารึกจนครบทั้ง2หรือ3อันปุ๊บเนี่ยก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับให้จารึกเนี่ยมันมาอยู่ประจำตำแหน่งตรงโคนเสาทั้ง4ให้ครบตามจุดตามนี้ก็พอแล้ว ก็สามารถที่จะไปคุยส่ง quest ได้แล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอ้ามันกระชากเว้ย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยลงไปเก็บกล่องก็ได้ <coughs> เอ๊ะ กำแพงแสงตั้งแต่เดิมตรงนี้มัน เอ๊ะเหมือนว่าผนึกสีทองจะถูกเปิดออกหลังจากลวดลายสีทองพวกนั้นบินมาที่นี่น่ะนะ พวกเราคงไม่ได้ทำอะไรพังหรอกอ่ะใช่ไหมไม่มีตังค์จ่ายค่าเสียหายนะ เอ๊ะอ๋อเวลาแบบเนี้ยเราต้องเตรียมหนีแล้วหรือเปล่าอ่ะจะได้ไม่ต้องจ่ายอ่ะแบบชิ่งแม่งเลย อ๋อ <coughs> ไม่จำเป็นหรอก เฮ้ย ก่อนหน้านี้ ฉันเคยศึกษาจากสิ่งนี้มาหลายปีแล้วคิดไม่ถึงว่าจะถูกพวกเธอเปิดออกซะได้เอาเฮียคือหลายปีที่ผ่านมามึงไม่มีปัญญาเปิดอ่ะกู มาแค่ไม่ถึง10 นาทีที่กูเปิดได้ละ <laughs> แต่น่าเสียดายที่ <coughs> ด้านหลังกำแพงแสงถูกฝังอยู่ใต้ภูเขาบางทีที่นี่อาจจะเคยเป็นเส้นทางสำคัญของเมืองปราการก็ได้ เมืองปราการเหรอ ที่นี่ไม่ได้ชื่อสถานที่ขุดค้นหรอกเหรอแบบไอ้เมืองปราการนี่มันคืออะไรอ่ะ ใช่แล้ว มันคือเมืองที่สร้างขึ้นรอบๆเมืองหลักเพื่อคอยปกป้องเมืองหลักนั่นแหละ ว่ากันว่าที่แห่งนี้เคยเป็นป้อมปราการของเผ่ามังกรโบราณแต่ว่ามันถูกทำลายไปตั้งแต่สงครามระหว่างเทพแห่งไฟซิบาลานกับมังกรยักษ์ สมาคมวิจัยมรดกแห่งซาเรียนเชื่อกันว่าปราการของซากโบราณสถานนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเมืองมังกรโบราณที่ตั้งอยู่ในภูเขาไฟ เมืองที่ถูกสร้างขึ้นโดยมังกรยักษ์ในภูเขาไฟเหรอเนี่ย หรือว่าไอ้ที่เราเห็นในนิมิตก่อนหน้านั้น <coughs> เอาละ ในเมื่อพวกเธอช่วยกำจัดหินพวกนี้แล้วงั้นฉันจะบอกวิธีเข้าไปในภูเขาไฟให้พวกเธอก็แล้วกันนะ ช่วงที่ปะทุจะมีฟลอจิสตันและวัตถุในภูเขาไฟถูกพ่นออกมาเป็นจำนวนมากด้วยซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะตกลงมารอบๆนี้ แต่จะมีวัตถุส่วนน้อยในภูเขาไฟจะลอยอยู่ในอากาศเนื่องจากเป็นลักษณะก๊าซแล้วก็ค่อยๆก่อตัวเป็นสกายไฟสเคล็ตหรือก็คือแท่นกระโดดของ นาวัตอ่านนี้นะนาฮูอัตซินผมอ่านนี้แล้วกันนะผมไม่แน่ใจภาษาแท่นกระโดดของนาฮูอัตซิน ตามนี้ ก็พวกโครงสร้างที่แตกกระจายรอบๆภูเขาไฟนั่นแหละ เธอต้องปีนขึ้นไปบนภูเขาไฟแล้วก็หาโอกาสให้ดีถึงจะกระโดดลงไปในภูเขาไฟได้ กระโดดเข้าไปในภูเขาไฟเลยเหรอ ใช่ปล่องภูเขาไฟเต็มไปด้วยโฟจิสตันขั้นตอนเนี้ยต้องระวังให้ดีถ้าจะเข้าไปในภูเขาไฟก็ต้องข้ามผ่านปล่องภูเขาไฟไป ตอนนั้นสมาชิกของวงปีกบุปผาเป็นคนพาพวกเราข้ามไปน่ะบางทีพวกเธอก็อาจจะหาวิธีแบบเดียวกันได้ แต่ระหว่างนั้นต้องระวังให้ดีนะอย่าสูดหายใจตามใจชอบล่ะไม่งั้นจะเป็นเหมือนกูเนี่ย นั่นแหละก็ตามที่พูดไม่อย่างนั้นก็จะ <coughs> อย่างเงี้ย ตลอดชีวิตเลยนะไม่สนุกนะบอกไว้ก่อน นิทานเรื่องนี้สอนว่าอย่าสูบบุหรี่เนี่ย อย่างนั้นเหรอ นะ ฮะ แผ่นดินไหวไม่สิภูเขาไฟปะทุอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ช่วงนี้ภูเขาไฟปะทุบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้ว น่าเป็นห่วงจริงๆนะเนี่ย ถ้าพวกเธออยากเข้าไปในภูเขาไฟ ยังไงก็ต้องระวังตัวให้ดีนะ เอาเป็นว่าเราต้องหาวิธีไปยัง Skyfire Secret ก่อน ถูกไหมล่ะ เฮ้ย เรื่องจิ๊บจิ๊บ ไม่สิ แบบเฮียกูธรณีกรรโชกแป๊บนึงนะ เฮียมอน พาพวกกูบินขึ้นไปที มีปีกไหมเหรอ นี่ปีกก็เฮียแล้ว กูไม่มีปีก กูมีแต่ผ้าคลุม ถ้าอยากจะให้ฉันยกเธอไหวอ่ะ ฉันจะโยนเธอลงไปในปล่องภูเขาไฟซะเลยอ่ะ <laughs> ก็ขอให้พวกเธอ <coughs> ฮะเฮียวะ ขอให้กูไอเหรอ 6DN ไพมอน แล้วก็กราดอน พวกเธอต้องทำให้สำเร็จนะ แล้วก็เป็นอันเสร็จ quest หินที่แตกสลาย และเรื่องราวในอดีตนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ คุณจะสังเกตเห็นว่าทั้ง quest นี้และ quest เส้นทางสู่บรรพตเนี่ยมันหายไปแล้ว ก็คือไอ้ quest นำทางเราเส้นทางสู่บรรพตที่มันจะบอกว่าทำยังไงถึงจะขึ้นไปข้างบนได้เนี่ย ตอนแรกอ่ะมันบอกเราให้เราไว้2 choice ใช่ไหม แล้วมันก็จะวงพื้นที่ quest ที่เราสามารถไป2จุดได้ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นข้อเสียนิดนึงก็คือ พอเราเลือกไปจุดใดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย quest นำทางนั้นอ่ะมันจะหายไป เพราะงั้น ถ้าว่าใครจำได้ว่าอีกจุดอยู่ตรงไหนอ่ะก็ถือว่าดีไป แต่ว่าใครที่จำไม่ได้ก็อาจจะต้องไป YouTube หรือไม่ก็ไปถามเพื่อนหรือแบบหาข้อมูลเอาว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ว่าใดๆคือผมอะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจำได้ มันอยู่ตรงนี้ จุดต่อไปที่เราจะต้องทำใน quest ต่อไป มันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปก็เดี๋ยวคุยกับคุณโปโซสักหน่อยนึง เฮ้ย ไม่คิดเลยว่าจะวิจัยมาตั้งนานหลายปี <coughs> ฉันนี่มันโปโซผู้ว่างงานจริงๆ เป็นไงบ้าง การเดินทางไปภูเขาไฟราบรื่นดีไหม โอ้มีอะไรให้ถามเยอะจังวะ ทำไมถึงอยากจะวิจัยโบราณสถานพวกนี้ล่ะถามคำถามแรกก่อน เพราะฉันอยากรู้ว่า ทำไมซาเรียนบางตัวถึงเกิดมาแตกต่างจากตัวอื่น และชะตากรรมของพวกมันจะไปทางไหนกันแน่ <coughs> บางทีนอกจากตราสัญลักษณ์บนเขาแล้วที่จริงพวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับซาเรียนตัวอื่นเลยหรือเปล่า ฉันน่ะอยากรู้ทุกอย่าง ก็คือเขาเป็นสายหาข้อมูลนั่นแหละ เขาก็มีความแบบ อยากจะเสาะแสวงหาข้อมูลความรู้ตรงนี้ว่าเพราะอะไรกันนะแบบนี้คำถามที่2มีซาเรียนที่มีตราสัญลักษณ์อยู่บนเขาเนี่ยเยอะเลยเหรอ ก็ไม่เยอะหรอกแค่10 กว่าปีหรือไม่ก็หลายสิบปีจะมีสักตัวแหละ แต่มักจะไม่ถูกบันทึกเอาไว้ ซาเรียนพวกนี้อาจถูกเผ่าของตัวเองซ่อนเอาไว้หรือไม่ก็เดินเข้าไปในภูเขาไฟและมีแค่ซาเรียนในตำนานไม่กี่ตัวที่รอดชีวิตมาได้ แต่สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะพวกมันน่ะบ้าคลั่งเกินไปจึงถูกนักล่าซาเรียนล่าสังหารไปหมดแล้วเฮียล่าสังหารแม่ไงสารสตาร์เร็วเหรอ แต่ว่า <coughs> ดูเหมือนว่าในยุคสมัยที่อบิสมีอิทธิพลมากขึ้น ซาเรียนที่มีพรแห่งเจ้าคีบนเขาก็จะปรากฏตัวบ่อยขึ้นนะ อ๋อก็คือยุคหลังๆมานี้ที่อบิสมันลุกลานเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ปรากฏตัวเยอะขึ้นนั่นเอง เอาเฮียภูเขาไฟปะทุไอ้สัตว์ เฮ้ยกูคุยดี NPC อยู่ไอ้สัตว์แป๊บนึง คำถามที่3เกี่ยวกับภูเขาไฟใหญ่ทอลาน มันคือภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์
また噴火したぞ。気をつけろ。
กูยืนตรงนี้กูจะโดนไหมเนี่ย มันคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ว่ากันว่า <coughs> ซาเรียนในอดีตเคยทำลายภูเขาไฟแห่งนี้เพื่อสร้างเมืองขึ้นมา และบูชาเพลิงปฐมกาลยุคแรกเริ่ม แต่ตอนที่เราเข้าไปข้างในก็มืดสนิทไปหมด เราเจออุปสรรคกูว่ากูโดนเรียบร้อยโอ้ยไอสัตว์ เราเจออุปสรรคในการสำรวจครั้งใหญ่ และหลังจากนั้นไม่นานเราก็ <coughs> โอ้ยเหี้ยร้อนไอสัตว์ลาวาตกใส่หัวต้องหันหลังกลับบ้านโอ้ยอเล็กไม่ ไอเหี้ยปะทุหาแม่มึงเหรอ เอาเป็นว่า ถึงแม้ว่าภูเขาไฟมันจะกำลังปะทุอยู่แต่ว่าทุกอย่างราบรื่นดีนะ อ๋อ <coughs> งั้นเหรองั้นมึงรีบไปหลบเลยสัตว์ได้โดนอีกลูกนะ ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ย โอเคเดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้ก่อน เป็นของเราทั้งหมดเลย กล่องเงิน3ใบใบละเท่าไหร่ 20,000 10,000 10,000 รวมกันได้ตังค์ 40,000 นะได้ 40,000 โมล่า
おお、変なものは落っこちてこ
แล้วก็เปิดกล่องใบนี้ด้วยปุ๊บ
ないよな。
ことというのは楽しいものだ。
โอ้ได้ไอเศษชิ้นส่วนอันนี้ได้ไว้1 ใน 3ตรงเนี้ยใน ID รองอ่ะเอ้ยหมายถึง ID เพื่อนอ่ะ ID เพื่อนก็ได้นะคือผมเห็นว่าตรงเนี้ยมีคนได้หลายคนแล้วเพื่อนผมใน Discord คนนึงอ่ะมาเปิดกล่องตรงเนี้ยก็ได้ชิ้นส่วน ID เพื่อนที่ผมลองมาก็ได้ชิ้นส่วน แล้วก็อันนี้ ID หลักที่ผมอัดคลิปอยู่ก็เปิดแล้วก็ได้เหมือนกัน ผมก็ยังเหลือ ID รองของตัวเองอ่ะอีก ID หนึ่งก็ว่าจะ test อยู่เหมือนกันว่าไอ้กล่องใบนี้หลังจากที่เราทำจบ quest แล้วเปิดผนึกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมพับจอแป๊บนึงนะอุ้ยพับจอไม่ได้พับจอแล้วมันหยุดอัดเอาเป็นว่าตะกี้ผมพับไปเปิด Genshin Interactive Map เหมือนที่ผมทำประจำอ่ะแล้วก็ไป mark ตรงนี้ว่าผมทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็เก็บกล่องไปแล้วนะโอเคผมจะได้จำไว้ว่าช่วงนี้เหมือน NVIDIA Recording มันน่าจะเออแล้วมั้งกดพับจอแล้วหยุดอัดเองเนี่ยไม่รู้เป็นไรโอเคเอาเป็นว่าหลังจากที่เราทำเสร็จ quest เนี้ยซึ่งเป็น1ใน2 quest ทางเลือกที่น้อง2คนเขาให้เบาะแสมาเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยมันมีเส้นทางสายรุ้งตรงเนี้ย ยาวขึ้นไปบนฟ้าขึ้นไปถึงปากปล่องภูเขาไฟด้านบนนู้นแล้วซึ่งเราสามารถที่จะหาสิงร่างของโคลาซอรัสแถวเนี้ยอันนี้อยู่ตรงนี้ สามารถสิงร่างโคลาซอรัสแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามทางเพื่อขึ้นไปเปิด teleport ด้านบนได้เลยแล้วก็ทำ quest ต่อเลยอ่ะตามนั้นแต่ว่าผมจะยังไม่ขึ้นไปนะใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตรงจุดนี้ก็คือจุดที่เป็นที่ตั้งของอีก quest หนึ่งก็คือไอ้ตรง โบราณสถานเทฟริกที่ไอ้น้องผู้ชายมันให้เบาะแสมานั่นแหละอีกจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นด้วยเพื่อที่จะเคลียร์ quest ด้านล่างให้เสร็จทั้ง2 quest เป็นที่เรียบร้อยก่อนแล้วพอเสร็จข้างล่างเสร็จปุ๊บอ่ะก็ค่อยขึ้นไปทำต่อข้างบนแล้วยิงยาวอ่ะโอเคตามนี้นะเพราะงั้นเนื้อหาใน quest นี้ซึ่งเป็น1ใน2ทางเลือกในการขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละสำหรับใครที่ตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจเพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตามถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและชนะผมกันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปหน้าซึ่งเป็นอีกหนึ่ง quest ที่จะทำให้เราสามารถขึ้นไปด้านบนนั่นเองครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ